Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้มาครับเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลย อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ เตรียมตัวพบกับภาพยนตร์ไทยเรื่องใหม่จากพระนครฟิล์ม เมื่อทายาทมหาเศรษฐีรูปหล่อต้องหนีภัยร้ายมาแอบทำตัวเป็นหนุ่มปอนๆความสนุกความโกลาหลทั้งหลายจึงเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องบักแตงโม แถมยังต้องพิสูจน์รักแท้อีกด้วยนะครับว่าตัวตนแบบไหนกันแน่ที่ผู้หญิงจะมีใจให้ และจะรักด้วยความจริงใจ ภาพยนตร์เรื่องบักแตงโมได้นักแสดงนำอย่างก้องห้วยไร่ พี่ฮายอาภาพร พี่ตั๊กสิริพร ร่วมด้วยน้องฟิฟิล์มนางเอกสาวจากหนังตระกูลไทยบ้าน โดยผลงานการกำกับของทิติพงษ์ชัยสติ จากหนังตลกนโมโอเคนั่นเองแหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นการรำลึกถึงการจากไปของพี่โรเบิร์ตสายควัน และนาคอมชวนชื่น ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของทั้งสองท่านนะครับ แฟนๆสายฮาสามารถรับชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์ครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับ วี ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.